สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนเราทำแบบทดสอบออนไลน์ หรือว่าใบงานออนไลน์นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เรานะคะกดคัดลอกรหัสนะคะในการส่งงานนะคะ โดยให้เราคัดลอกเฉพาะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อเรากดคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปในลิงก์ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าไปในลิงก์นะคะ นักเรียนก็จะเจอกล่องนะคะ ข้อความในการตอบคำถามนะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ตอบได้เลยค่ะ อ่ะ นักเรียนชื่ออะไร นักเรียนก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะคะ เช่น เด็กหญิง A อ่ะ นามสกุล B อย่างนี้นะคะ ระดับชั้นอะไร นักเรียนก็ใส่ลงไปนะคะ ป สี่ นะคะ เลขที่ หนึ่ง นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ใบงานนี้เนาะ นักเรียนก็สามารถที่จะกรอกคำตอบลงไปได้เลยนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกเนาะ ชนิดของคำนามแล้วก็มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยในข้อนี้นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ เลือกกอไก่ถึงจอจานนะคะ มาตอบ เช่น โรงเรียนแล้วก็บ้านเป็นคำนามชนิดอะไร นักเรียนก็ตอบลงไปนะคะ เช่น ถ้านักเรียนพิจารณาแล้วนะคะ เห็นว่ามันเป็น อ่ะ สามยนาม นักเรียนก็ใส่กอไก่แบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเติมลงไปครบทุกช่องเนาะ แล้วก็มากดส่งได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่างนะคะ ครูจะให้ดูเนาะ อ่ะ สมมุตินะคะ สมมุติ อ่ะ สมมุติคุณครูพิจารณาแล้วเนาะ ว่าอันนี้คืออันนี้นะคะ ครูก็จะกดคำตอบลงไปเนาะ อ่ะ เมื่อกดคำตอบลงไปนะคะ อ่ะ สมมุตินะคะ สมมุติเนาะ สมมุติว่าคุณครูพิจารณาละ คุณครูทำเสร็จแล้วนะคะ ก็มากดคำว่า finish ได้เลยค่ะทุกคน กดคำว่า finish นะคะ อ่ะ นักเรียนก็จะเจอซองจดหมายเนาะ แล้วก็กดซองจดหมายนะคะทุกคน อ่ะ กดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอนะคะ ช่องแรกนะคะ ช่องแรกนักเรียนจะเห็นคำว่า name เนาะ คำว่า name ก็คือชื่อนะคะ แล้วก็กรอกชื่อลงไปได้เลยค่ะ เด็กหญิง A นามสกุล B อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ Group level อะไรนะคะ Group อะไร level อะไร อ่ะ สมมุตินะคะ คุณครูให้เราเป็น กรุ๊ปหนึ่งเนาะ School subject ก็คือวิชาอะไรนะคะ วิชานี้ก็คือวิชาภาษาไทย นักเรียนก็ใส่ชื่อวิชาลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ มาดูอันสุดท้ายเนาะ อันสุดท้ายเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่โค้ดลงไปนะคะ โค้ดที่เรา copy ครั้งแรก นักเรียนก็กดวางได้เลยนะคะ เมื่อกดวางเสร็จนักเรียนก็กดคำว่าส่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดคำว่าตกลง อ่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการส่งงานออนไลน์ หรือว่าทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ